สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราก็จะมีเรื่องมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟัง ซึ่งเป็นเรื่องราวของทางด้านของกาแรม ได้มีการมาวิเคราะห์ถึงจุดจบของคดีน้องชมพู่ โดยได้มีการเปิดเผย ตัวตนที่แท้จริง ว่าการแรมนั้นคือใคร การแรมได้มีการวิเคราะห์ถึงเรื่องเท้าของน้องชมพู่ ที่ได้มีแผลพุพองอยู่บริเวณเท้า และเรื่องของเส้นผม เส้นผมและเส้นขนที่ได้เจออยู่บริเวณใกล้ศพของน้อง รวมถึงการวิเคราะห์เรื่องของผมน้องที่ได้มีการโดนตัดโดยการแรมได้มีการวิเคราะห์ถึงเท้าของน้อง ซึ่งคาดว่าเกิดจากความร้อนทำให้มีแผลพุพอง เป็นรอยไหม้ ซึ่งใครที่คิดว่าเด็กนั้นเสียชีวิตจากไฟช็อต การแรมบอกว่าขอให้โง่ต่อไป ไอ้พวกติ่งข้างไข่ทั้งหลาย หรือเขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า เอฟ ซี น้ำดี ก็ขอให้พวกท่านจงโง่อีกต่อไป เพราะถ้าเด็กโดนไฟช็อต มันตรวจสอบได้ จากการบิดตัวของกระดูกก็ดี หรือเซลล์ร่างกายก็ดี ก็จะรู้เลยว่าถูกไฟช็อต แต่เด็กไม่ได้ตายด้วยการถูกไฟช็อต มันไม่ใช่เลย และจะมีการพูดกลับกันว่า ถ้าท่านฟังเรื่องในบางอย่างมา เป็นท่อนๆ ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าท่านฟังทั้งเรื่อง ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง เหมือนเหตุการณ์มันเกิดวันที่สิบ ถึงวันที่สามสิบ ถ้าท่านได้ดูวันที่สิบ ถึงวันที่สิบห้า วันที่สิบแปด และวันที่ยี่สิบเก้า ถ้าท่านรู้ รู้เพียงแค่ไม่ถึงวันที่สามสิบ ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าท่านรู้ไปถึงทุกวัน จนถึงวันที่สามสิบ ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง ก็เหมือนกับคำโบราณที่บอกไว้ว่า คนตาบอดไปคำช้าง ไปจับตรงหางก็คิดว่ามันเป็นงู อีกคนไปจับตรงงาก็บอกว่า ก็บอกว่ามันไม่ใช่มันแข็งแข็ง จับเองกับมือ อีกคน ไปจับตรงขาก็บอกว่า มันแข็งแข็ง มันไม่ใช่ แต่ถ้าหากท่านถอยออกมา และก็มองดูให้ดี มันก็แค่เป็นองค์ประกอบของเรื่องนี้ การแรมบอกว่าตอนที่อาสุวัต บอกทุกท่านไปว่า ให้ถอยเขากำลังบอกว่า ให้คุณออกมาและก่อนหน้านี้ ผมก็ได้บอกบอกว่า ให้ท่านนั้นถอยออกมาดู ท่านก็จะเห็นอะไรชัดขึ้นอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล แต่คนที่มองอยู่ไกล กลับได้มองชัดเจนขึ้น เปรียบกับเขานั้นอยู่ในจุด ภูเขา เอเวอเรสต์ จุดที่มองเห็นได้ชัด อยู่ในมุมที่สูงที่สุดและมุมที่เห็นได้ไกล มองได้กว้าง แต่คนที่มองอยู่ไกล กลับมองไกล ไม่เห็นอะไรเลย เขาเรียกว่าคนหูหนวกตาบอด และก็บอกเลยว่าคนบางคน เวลาให้การกับตำรวจ เขาจะอธิบายแค่จุดตรงนั้นตรงนี้ อย่างเช่นเขาอยู่จุดตรงไหน อยู่ตรงโน้นตรงนั้น แต่ถ้าหาก เราเอาทุกอย่างมาเชื่อมกัน เราก็จะเห็นว่า มันไม่ใช่ ก็อยากจะให้พี่น้องทุกท่าน ให้ทำความเข้าใจ มันมีอยู่หลายๆเรื่อง และต้องบอกก่อนว่าทางตำรวจไม่ได้มอง ว่าคนคนหนึ่งพูดอะไร เหมือนมีคนคนหนึ่ง ออกมาพูดอย่างหนึ่งกับเรา ไปพูดกับอีกคนหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง แต่มีพยานอยู่สามคน ที่พูดกับเขาเหมือนกัน และที่พูดกับเรา ถามว่า เราจะฟังใคร แต่มันก็ไม่พอแค่นี้ มันต้องมีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ มาประกอบและใครที่คิดว่า น้องชมพู่นั้นเสียชีวิตในวันที่สิบเอ็ด หรือท่านอาจจะคิดว่าเด็กนั้นถูกไฟช็อตอะไรต่างๆ ก็สุดแท้แต่จะคิด จะบอกให้รู้เลยว่าทางนิติวิทยาศาสตร์ มีการคัดค้านเรื่องนี้ ว่าเด็กนั้นไม่ได้เสียชีวิตในวันที่สิบเอ็ด ถ้านับถอยหลังไป ตั้งแต่วันที่สิบห้า ผลชันสูตรสำนวนพลิกศพ ถ้านับถอยหลังไปสามวัน มันจะอยู่ในวันที่สิบสอง และวันที่สิบสามในช่วงบ่าย และถ้าใครคิดว่าน้องเสียชีวิตในวันที่สิบเอ็ด จะบอกให้รู้ว่านิติเวช คัดค้านเรื่องนี้ เพราะต้องขอพูดก่อน เพราะบางคนบอกว่า เด็กนั้นสะอาดมากเลย และบอกเลยว่าถ้าเด็กสะอาด มันจะไม่เจอขนหมาในตัวเด็ก เพราะว่ามีการถูกทำความสะอาดแล้ว แล้วมันจะไปเจอขนหมาได้ยังไง สอง เส้นขนที่ไปอยู่ ตรงจุดตรงนั้น ไหนจะมีเส้นผมอีกอยู่รอบตัวเด็ก ไหนจะมีเรื่อง ที่ตัวน้องโดนสับผมอีก มีดมันมีการปักไปในดิน ทุกอย่างมันคือการจัดฉากไว้ และที่มีการพบรอยเท้า ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า เขาจงใจให้เด็กเดินขึ้นเขา มีการจัดฉากเหมือนกับให้เด็กนั้นเดินขึ้นไปเอง และมันก็จะมีอีกจุดหนึ่ง ที่จะบอกว่าทำไมมันถึงเป็นไปไม่ได้ ก็อยากจะให้พี่น้องทุกท่านได้ย้อนดูตรงจุดต่างๆ ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ อย่างที่เรารู้กันดีว่า เสื้อของน้องนั้นมีการหาไม่เจอ แต่เรื่องนี้นั้นให้คุณนั้นคิดใหม่ เพราะว่าเขาบอกคุณตั้งแต่ต้น แล้วว่าเสื้อของน้องชมพู่นั้น หายังไม่เจอที แต่คุณไม่สงสัยทางเจ้าหน้าที่บ้างหรอ คุณไม่สงสัยพวกนักข่าวบ้างหรอ เขาบอกได้ว่าเสื้อตัวนั้นมันเป็นเสื้อกล้าม สีขาวลายมิกกี้เมาส์ ถ้าคุณคิดให้ดีๆ คิดดูสิว่า ถ้าคนที่เขาระบุเสื้อได้ มากถึงขนาดนี้นั้น ว่าเขานั้นได้เจอเสื้อแล้ว แต่ไม่มีใครคิดกัน เขาได้มีการเจอเป็นจุด ไหนจะมีการเจอกางเกงอีก และมันยังไม่พอแค่นั้น กางเกงสีแดงที่เจอไม่ใกล้ไม่ไกลจากศพ ไหนจะรถแมคโครอีก และมันยังต้องมีกางเกงชั้นในของน้องอีก เป็นสีขาว มีการเจอหลายอย่าง และก็เจอหลายจุด และของที่ทำก็เจอหลายอย่าง ถ้าหากพี่น้องจำได้ ให้พี่น้องทุกท่าน ให้นึกไปถึงวันที่พบศพ และพวกท่านก็จะได้เห็นว่า ลุงร้องไห้ฟูมฟาย ร้องไห้ใหญ่โฮเลย คนยังไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ ทางไทยรัฐอมรินทร์ก็ยังไม่ได้ยินเท่าไหร่ ก็ได้มีการร้องใหม่ นักข่าวก็มีความสงสัย ก็ได้ยินเสียงร้องของลุง ก็ได้มีการรีบวิ่งไป และมีการคุยกันใหญ่เลย เป็นพ่อเด็กใช่ไหมคะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าใช่ และอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเป็นลุง มีการนั่งร้องห่มร้องไห้ แล้วก็มีการบอกว่า คนร้ายนั้นได้หนีไปแล้ว มันแปลกตรงว่าเห็นคนร้าย แต่ไม่บอกให้เจ้าหน้าที่ได้รู้ รอให้คนร้ายได้หนีไปก่อน และบอกให้คนนั้นให้ตำรวจได้มีการ สกัดจับ แล้วก็บอกว่าเขาคงจะหมดอาหาร ที่จะให้กินแล้ว และนี่ก็คือมีการพบพิรุธใหญ่เลย มีการพูดปัดออกจากตัว เหมือนมีการโยนความผิดให้ใคร และมีการพูดถึงสาเหตุของการตายด้วย ซึ่งในตอนนั้นใครที่เห็น สภาพของน้องที่ได้มีการ นอนเปลือยเปล่า ใครได้เห็นก็คงจะคิดว่า น้องคงจะโดน การล่วงละเมิดทางเพศ แต่เขาบอกว่า เขาคงจะหมดอาหารให้กินแล้ว และคำพูดของเขานั้นกลับไปสอดคล้อง กับทางนิติเวชอีกว่า น้องนั้นขาดน้ำ ขาดอาหาร จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้ ซึ่งถามว่าทางแม่นั้นได้มีการพูดไหม ของแม่ก็ได้มีการพูด แต่มีการพูดอีกวันหนึ่ง แต่แม่ก็ได้มีการพูดในความหมายอีกแบบ แม่เขาพูดว่าน้องคงหิว เพราะแม่เขารู้ว่า แม่นั้นได้ให้อะไรน้อง ได้กินบ้าง มันไม่แปลกในเรื่องนี้ที่ว่า พ่อกับแม่เขาน่าจะรู้ และในวันที่มีการพบศพในวันนั้น สิ่งที่พวกคุณได้เห็นว่า ลุงนั้นมีการร้องไห้ ผู้สื่อข่าวเต็มหมดเลย ในรอบๆระแวกนั้น และถามพี่น้องกลับกันว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นจะพูดถึง สิ่งที่ท่านไม่เห็น ที่มีอยู่ในข่าวก็คือ มันมีคนคนหนึ่งที่ได้มีการตามเจ้าหน้าที่ ตำรวจไปในถ้ำ และเจ้าหน้าที่ยังไม่มีการเห็น มันก็จะมีการคว้า หรือหยิบอะไรบางอย่าง เข้าไปในกระเป๋า พอเขาเห็นในความผิดปกติ ไอ้คนนั้นมันก็เกิดความสะดุ้งเลย มันมีการเก็บอะไรบางอย่างเข้าไปไว้ในกระเป๋า และมันก็มีถุงมือด้วย มีการตามเจ้าหน้าที่ไป ไปถึงบริเวณหน้าถ้ำและในจุดอื่นๆอีก ซึ่งทุกคนนั้นได้มีการลงมาหมดแล้ว ก็เหลือเพียงแต่มัน การแรมบอกว่า ในตรงนี้ให้พวกท่านนั้นไปคิดในใจ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้มีการออกข่าว ถึงได้บอกกับพี่น้องทุกท่านว่า ความจริงในข่าวนั้น มันมีเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการนำเสนอต่างๆ มันเป็นเรื่องเท็จ และมันก็มีอีกบางคน ที่มันพยายามที่จะมีการปั่นกระแส จะมีการสร้างขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือมีคนสร้างจะอะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้เป็นการกดดันเจ้าหน้าที่ แต่มันทำให้การทำงานของเรานั้นยากขึ้น อย่างเช่น คนบางคนมันตะลอน วิ่งไล่หาหลักฐานเต็มไปหมด ไปหาหมอธรรมต่างๆ ถ้านึกให้ดีๆ ไม่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการขึ้นเขาลงห้วย จะไปไหนมาไหน ไปในที่ต่างๆ จะไปอ่างกบ จะไปห้วยบุง หรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ลุงก็จะมีการตามไปด้วย ในทุกที่เขาตามสืบ ตามสืบว่าตำรวจนั้นมีการคิดอะไรอยู่ พอมาอีกวันหนึ่ง เขานั้นจะได้ไปบอกกับผู้สื่อข่าวได้ และเขาก็แก้ได้ทุกเปราะ แต่ให้ท่านนั้นคิดให้ดีๆ นะว่ามันไม่มีชาวบ้านคนอื่นๆ ที่จะทำกันแบบนั้น ต่างคนก็ต่างหมดหน้าที่ ก็ต่างวาระกันไป แต่ของลุงนั้นกลับไม่ใช่ พอตำรวจเขารำคาญ หรือเขาถามว่าอะไร ก็ได้อ้างตัวเองว่า เป็นลุง พอถามกลับพ่อกับแม่ เขาก็ยังไม่ทำกันขนาดนี้ แต่อันนี้ทำออกนอกหน้านอกตาเกินไป มีการแสดงอาการออกหน้าออกตาเกินไป ออกอาการบางอย่างมากเกินไป คิดง่ายๆ คิดว่าสิ่งที่ตนทำนั้นดี แต่ทางตำรวจนั้นไม่ได้คิดแบบนั้น เรากลับมองว่าคุณนั้นพยายามจะทำตัว หรือแสดงให้บุคคลที่ติดตามข่าว ได้เห็นว่าคุณนั้นเป็นคนบริสุทธิ์ที่สุด และได้มีการทำลายน้ำหนักของพยาน เหมือนคนคนหนึ่ง ไปให้การกับตำรวจ พอให้การเสร็จก็มีคนไปถาม ถามว่าเขาที่พูดกับตำรวจ จะมีการพูดกับอีกคนหรือไม่ และท่านคิดว่าตำรวจจะฟังคนคนเดียวหรือไม่ ก็คือไม่ใช่ ตำรวจไม่ได้ฟังคนคนเดียว เหมือนที่รู้ว่าหลังจากที่มีการพบศพแล้ว ท่านจะไม่เห็นภาพ พวกนั้นทยอยลงมา และมีภาพที่ท่านไม่เห็น มีคนบางคนที่มันไม่ยอมลงเขา มันไม่ยอมลงไปกับคนอื่นด้วย ส่วนเรื่องที่เหลือนั้น มันก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว แต่ไอ้คนคนนี้มันก็ยังอยู่ในเรื่องนี้อีก มันได้มีการตามตำรวจไปไปที่หน้าถ้ำ หรือตรงจุดต่างๆ ตรงที่ตำรวจเขานั้น ได้มีการไปหาหลักฐานต่างๆ เขาก็เลยมีการพบพิรุธบางอย่าง จากคนคนนี้และทุกคน หลายคนมีการสงสัยว่า ทำไมตำรวจได้มีการค้นบ้านลุง ซึ่งวันนั้น วันนั้นเป็นวันที่เกิดเหตุ น้าต่ายและน้าเสริมไม่ได้อยู่บ้าน เพราะถ้าหากน้าต่ายและน้าเสริมอยู่บ้าน สดิ้งจะไม่มีการวิ่งไปหาป้า เขาได้วิ่งไปหาป้า ซึ่งมันบ่งบอกว่าเขานั้น ไม่เจอน้าของเขา และมีบางอย่าง ที่เขาได้มีการเชื่อมต่อไป และมีบางจุดที่มันขาด มีการเชื่อมโยง ถ้า เอฟ ซี น้ำดี มีการสงสัยว่า มีการตรวจค้นไหม บ้านบางหลังจะบอกว่า บ้านเจ็ดแปดหลังที่อยู่ระแวกแถวนั้น มีการตรวจค้นหมด แต่ไม่พบสิ่ง ที่ผิดปกติใดๆ และใครบางคนที่มีการบอกว่า ตำรวจไม่มีการกันพื้นที่เอาไว้ ดีๆ และบอกว่าทุกอย่างนั้นมีการได้กันพื้นที่ดีที่สุด เหมือนที่คุณนายกับคุณนาง ได้มีการปั่น เอฟ ซี ว่า มีการเปลี่ยนตำรวจมากี่ชุดแล้ว ความเป็นจริงก็คือไม่ได้เปลี่ยน แต่มีส่วนกลางได้เข้ามาช่วย และหลักฐานก็ได้มีการส่งไป ในวันที่ ยี่สิบ และหลักฐานต่างๆ ก็ได้ทยอยส่งไปอีก ให้เข้าไปถึงส่วนกลาง และมีการใช้ ใช้งบประมาณไปเยอะพอสมควร ในการที่จะตรวจของบางอย่าง มีการส่งข้ามประเทศไป เพราะในประเทศของเรานั้นมันไม่มี หรือเขาเรียกกันว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ ชนิดพิเศษ ร่องรอยของน้องที่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นตามตัว เป็นรอยบาดแผลที่เกิดจากรอยหญ้า เป็นรอยหนามขูดตามร่างกาย มันเป็นรอยที่เกิดขึ้นในขณะน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งถ้าหากใครบอกว่าเด็กตายเพราะไฟช็อต มันเป็นเรื่องที่หมดสิทธิ์ การแรมบอกว่าฟังให้ดีๆ ข้อเท็จจริงหรือแฟกต์ฟังให้ดีๆว่า น้องชมพู่นั้นไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้า ถ้าเราเชื่อในเรื่องนี้ ท่านก็ลองมองดูว่ามีใครอีกกี่คน ที่จะสามารถเข้าใกล้ตัวน้องชมพู่ได้ โดยที่น้องชมพู่ไม่ร้อง ไม่มีอาการขัดขืน ไม่ต่อต้าน หนึ่งก็คือ อาจจะเป็นคนที่สนิท รู้จัก มีการพาไปไหนได้เลย สอง เป็นคนที่ไม่รู้จัก แต่ใช้วิธีบังคับ หรือสาม ทั้งสองอย่างที่ผสมกัน จากการสอบปากคำ สองร้อยถึงสามร้อย ปาก ก็จะได้มีการเล็งเห็น และแยกได้ว่าการกระทำในครั้งนี้ ที่ทำให้น้องชมพู่นั้นสิ้นบุญ หรือเสียชีวิต ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม คนคนนั้นต้องรับผิดชอบ และคนที่จะถูกจับก็ไม่ใช่พ่อและแม่เด็ก ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณการแรม ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ